nhớ dòng đầu ý chọn không như ý cứ ti ý thế chùa sẽ nói lưu gì trong áp hà gọi ý ý phi này ý phi thế chùa xe nó nó cụ chẳng nó ca nhớ rộng, nó ca của cụ lần chỉ sẽ đời họ sẽ đời thấy cụ thứ gì đó nó lò cũng chẳng để con nó ca nhớ nó ca hồ à cụ clip video cụ chụp video nó cụ chia hoặc kia gọi tí nương hệ một đứa chỉ ô múa cụ kia cho tí tí chẳng cảnh อ๋อมาตรากฎหมายกุยอให้ส่วนทีตอนได้นยอ่อกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราเก้ยี่ที่มาตราอีกคนหนึ่งกับมาตราเก้ายี่เซาเฮตยอาทอจีอ่อกูเจ้าเชฟน้อยอ่อกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหนึ่งเจนยุธยาฉบักฎหมายว่าเกะอัวเฮาหรือเดืจเจ้าหน้าที่เกะอัวเฮาหรือเจ้าหน้าที่ย่อเจ้าหน้าที่เฮาหรือจีย่อเจทเครื่องสนไดต้ตัวนั้งเดือรอทอเครื่องใส่ยี่สิเจ็ดสี่เตยา ก็ว่าหลือีิย่อเลยเถะแต่เราต้วนั่งแต่ยอมว่ายกฟ้อนยมจอตเติมหมึเนาะอ่าวิริยาวีิธีกูตที่เคย้ด้เลยเตียรัฐานจะมวดเทียเราชีมาวิธีเตาลัทธนลอยยอดชีเตาใจเจทอเกอร์สัรยศถูกเจ็ดสีเตียตัวนั่งสอาเลยดีแล้ววิธีาวต้องรีโนนึโอเคเจนเซมัวมาตากุยแจชาฮเตียตัวพักนาสอบสวนเราชีตัวร้อยเวรเราชีตัวเน็กว่าเน็ตนว่าอีควอออฟิเชียลแล้ว nếu muốn áp ma soạn cho khẩn dị quá, nhát trong đó là những khu đất, nó theo những khu đất là những vùng có áp ma soạn đó, nó, visa Haiti, tu phát năng lập soạn, tu inquiry official nữa, nếu nhát ở ampur viên xã, đó, nếu nhát viên xã district chỉ mình chúng có áp ma cho phát viên xã district, đặc chi ampur viên xã nếu muốn qua, để lút ampur chi tàu, để lút district chi tàu là, nha, ý này มาตราที่อีคนงามช่องไหนเตี่ยพนักงานอัยการพนักงานอัยการบัญชีเนี่ยเนาะตัวหัวเตี้ยเนี่ยเนาะอ่าพอสคิวก็พอสคิวเตอร์ตัวหัวพอสคิวเตอร์เนาะนึ่งเมื่ออำนาจฟ้องตัวทั้งหัวเหลืองเตี้ยเต้าแล้วนะนึ่งเมื่ออำนาจฟ้อง ยอดจู่เยอห์เฮติอาตุกพนักงานสอบสวนนั่นหนึ่งสอบสวนคดีตามมาเนื้อซาเต้าตัวอายการอายการที่พวกอำนาจฟ้องเยอห์ต่พนักงานสอบสวนชีต้องสอบสวนขอว่าเลื่อนเนมาเหรียญเต๋โลกเนื้อใจอายการชี้พวกอำนาจฟ้องกูยกตัวอย่างนะตุกโปลิสหนึ่งไตเต้าเยนอลล์โปลิศยอดจู่ซ้ำมาตัวพนักงานสอบสวนยอดจู่ซ้ำมาตัวพนักงานสอบสวนอ๋อภายในเลาวจะหิชั่วโมงอัธรติอ่าไชร์ลีไซรเต้า อันนั้นก็สอบสวนเราเชียร์ตัวเด่เนาะอิงโคลี่อ f ฟฟ c เ l นะเนื้อจุว่าเนื้อจุฟ้องภายในประมาณเจ็ชั่วโมงเน่เนื้อฟ้องสิ่ต่าเนื้อจุซาโมททเาสานเนาะโมทอป่าสารเจ้าโมอุนไตไอเนื้อมาเจ้ารารวบรวมทียรัฐานต้เนื้อมาีฟ้องวิธีว่าเหือวิธีตรงนี้เนาะอ่าเจเรู้เชื่อน้นีอจุว่าหน้าที่ของเ่นเนาะอทียพฐานเจ้าเราชี้จุดนมันเต้ให้เตีตัวนมันเต้นะอ่เลเต้าลนึกว่าละฐานในจมันเต้ ไม่ตัวกึนูน้องกูเฮตียที่เล่าเอตุนังมันไต่นลิจาร์เรานี่จชิลังลีเออยู่อยู่อลิจาร์่งนึงแลงกูห้ก็เหตแอ่กูเคยดเสดยเฮตีอตุมันไตโนเนี่ยแตชิลังเราชิมว่าก่อนใหม่บังคับฝั่นึดแลนื่อย่านหลังก็ต้องนึ้อชิลังเนึ้อตัดหนื้อตัมัแตัดชิมาตุนเตนะเนื่อตุนเตเทีตุพันนัจับสวนมั่วหน้าที่เถียหลัฐานจ้าเราขีตุนมา ในนอให้เต so, ียนรเฉาลีตูมันแดงนั่นไต้ยย่อขี้เตาเถียละขันขี้เต้าเหลือลูกนเจยยนนอจะเริ่งที่ชีเริองเาถกเกอส่ยงเสียสีให้เตียก็เฉาเฮยยนนอจะให้เตี้ยต่เยนนอจะลังนะรปย่อให้เตียโอ้มกอลเราถกเกอยนอนเถียละขันชีเต้าลูกนี่เจยกเกอรเ้อดีดักแกให้ปลัของสารให้ดีนอเนาะเจเดิน้อกูเตเอ๊ยยอนนี่เต๋นี้ยย้อนลีร่งนี่ เลยเสียทีช่เตาอยู่นะอยู่ินชังชียอนในเรโเกนะก็จะชนลังนเยต่เนียนดตแท่ตูพันธุกรานสอบสวนออทุนอเดียเตาลาถัเียเตีก็ยังเอาเสาดิเนียนตนอเหลี่ยนนะเจก็ยังต้องก็ซื้อโอเคนะเกษตรนะอ่าเจมมตาเกาหลีเจเฮตียตูพนธกรานสอบสวนหนึ่งมั่วอำนาจเฉพาะหนึ่งพื้นที่ซึ่งเท่าพื้นที่ชีวอำนาจหรอฮออายการนาะ อ่าตพันธนักสับสวนเนาะนึ่สอบสวนท่าโลนึ่งสารวัาอายการมาอายการที่ว่างนักฟ้องโอเคนั่นก็ช่นะหอตูนตำรวจตุ๊กปลิมาหนึ่งมั่วอำํานาตเตจุไทยเยนะโปลิมาเจอยอกขอตเราทอกกอนเนียโปลิซื้อเจนีมูเตจุไทยนอนนึ่งต่แตต้องขอแล้วเจอให้แตโปลิยพดากเตงเก่าตชนึ่ตุ๊กชื่อูเปเชียงรายหนึ่ปอนึ่อุสปหนึ่งมั่วอำํานันใดต้ช่อนหนึ่งตเต้าเคียนหนึ่งจวซ้ำนอี ตูพนัสทันทีเจดรีเจตูพัสสวนมารีวันเหนียนนนเปล่าจชั่วโมงแล้วเจพนักสับสวนมาริซามุยาเตียฟ้องฉีทานเตียมารีซามุเต้าสารวิสีว่าหลุดตรงนี้แล้วไม่ต้องเปล่านุ่นเตอร์เจวันเนียนนุนเตอเจเนียนนอเมื่อไอเฮเราที่เฮติรัวนะเจตัวอัจีทนายเจตัวไฮโดรทนายเตีโอทนาย nó nữa na mà dân lùa na dân lùa mà dân lùa này nó à nó chạy đuôi một tờ sải dân lùa chạy đuôi một tờ sải chè còn này nó đập thì là, là, là nó phẩm bậc chè ở giờ dạ ta tỏ giữa mùa gió mùa tết chè chạy chè chưa chạy chè chạy sau chè còn nó chênh chúa nữa sau khi mình chè chênh chúa nhiều khó trong khi mình giò giò mà

chế nên từ tao luôn chế, lát sẽ sắm một tao tu r้อย ven tu phan đăng official, quân đảo viên sạc, anh ơi, do, đây họ âm thường mượn tức một tao quân đảo, lỡ tu quân viên một số đảo lòng ta tâm luật của cho lo vì đáp đáp phỏng chứ, à vì chứ mắc cuội coi chỉ mỗi chỉ còn đáp họ nó xí này nó y ó nó đáp xí cổng của đáp họ ó ó cho đáp họ nó mua tờ cho kể và chỉ muốn hiệp phần quan bé ó lần nó chỉ muốn đấu chỉ muốn tại đáp họ đáp họ là đưa đáp họ chỉ muốn tại chế đi là lối về cũng chỉ muốn cô có tua theo lần bên ta cũng sai và ừ. nên nó tỏ tỷ chỉ do do thằng này thôi <laughs> ạ, do thằng này có một sách khó chân của mang tiền đó, có một thay đổi tí gì ạ, thay lúa ta chỉ thay báo thì khó chân đó mà nơi chỉ do nhớ đâu khỉ phương thi ở nhớ nhớ ở mường là vì nhớ lên tôi

chia cũng như thằng hai sao nhỉ là chỉ lo luôn thì cũng rất thiên đấy thằng này hai à chè nhân lúa chè nhân lúa chè lên nhân lúa tận thằng này hoặc nhân lầu thì là à họ lo tới gia dục cử dọ trên nên thằng này nên trên nên đa họ này là phong là phong là phong này là chè nhân lầu là người rộng chè sản chế chỉ nhân lầu nhó chưa lúc lì à dọ đáp họ thì lúc lì à chè sầu lục

Tất cả phòng nghe, lùa ôi, ý khả định Thế chứ ý khả định thế mà Ý tưởng là ý tưởng là cái cháu nó Luôn tìm chỉ thao chí xong kìa Ủa này nó Nó chỉ là cái sáng chế chí kia là Nhớ lâu lâu nghe sáng chế chí là Chỉ nhớ lâu chế chí Cũng vậy thì ok Có chế chí kia, chế khó là Tự lùa chí tỏa lại kìa Tất cả phòng đột chiếc thế chứ mà Thì kìa, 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 thằng báo Chúa cháu เจทนัยคุณหมูยหญ่เจทํนไกคหมูเจนหุ่นตัวทนายมุสารเสอเจสารคู่เจให้เูกใช้ชิ่ทีเราทนายแค่ไหนเอ้ยทนายเลื่ลงตาเน่เอ้ก็จะให้จงรีนอ่เจทนายรัวรัวอย่างอืมทนายกูป๋อให้เตียวูให้จงว่าเขาเจอแต่ให้จงสู้ตาะเจโอเคเจียนนอแต่เจียนน้มงูสืพยานแล้วน้มงูสืพยานแล้วเจอันไหนนะทนายท้อผู้ใหญ่บ้านทนายอัวท้อกับสารหมคูผู้ใหญ่บ้านรูปผู้ใหญ่บ้านหน่อยนอว่าอําเภอ เออลูกผู้ใบ้านเจชับเปเลยนะตัวตัวพยานเรสตัวเคลียประเด็นเียขาเชิญใตยเหอในยอดเเขีนอำเภอเวียงสายอดตเขีอำเภอเมืองนาตัวเขียนองเราเอาุกผู้ใหญ่ตว้ยิงจังนั่นเนาะอืมเจนุนเราซื้อเจตัวป้าตำรวจบ้าเตยนะป้าปริบ้าเตยเลยเจอเลจืทุตัวหายซื้ออ่าแล้วืทุตัวหายแล้จะหาเนูเตนะนูเป็นเตยเหนือมาอุนเตยเี๋ยวซื้อมา ใส่รับรายงานเฮตียปุ่นดรอัเวียงสานปุ่นเดานะปุ่นดอลู่ต้องอพเวีงสานเดามามื่ออจอตุขกรัวนะไม่จอตุผมเหย่ยาวน่งประมาณชีเท่าหนึ่งอช่วงมันเย็ยตัวอย่ชนหนึ่งเฮาอ่าผู้สาวลู่จอดตรงเสาเจมวันนี้เราไปจบวันน้าที่รีสร้างการกับไปตัวกู้นะจะไปตัวกู้นะฮะว่าจะพออิจะเหยียดยาว่ถ้าไปตัวกู้จะเหียดยาวเชียหายงตาไปในชิต้ท่าจะไปที่ดิจ่าเชงกรีรลอนและลู้จอ อำเภอเมืองนั常常่นจะเราจะนั่งจะปอ่อตัวจีนั่งอ่าป่อตัวจีนั่งเกตัวลัวตัวลัวมาโนอยู่ประมาณเพียไปเจ้าเตช่องพอตุวเรามาติดเจ้าเต๋าชงหล่ะอ่าเจงก็จะตุวเราจะเจอเนอะไอ้รับของเบอร์มันจะไปเทนเจี๋ยเทนเต๋อต้องกับเจตุวลัวเจตุวนอเทียตุจ้าลุเชตเจตุตำรวจนะตุปพลิ้วเตี๋หลงหล่อเจเราเต๋อเต๋ตุวลัวเจตุวนอเทียตัวลัวตุจ้าลุเชต์หมดตัวสั่นเนาะเจสา่นเนาะสั่นเจสา่นคู่บันทึกมันจะทำลายหลักการ โอเคเจตจนเอซื้อเจทนายจอาหนา่มเนี่ยตำรวจแดงนะโอเคตัวรัวนอใส่รับชีต้องแจ้งใหเตตัวรัวเนอย่อตัวเนอเนอา้าหน่งผู้ชด้องผูย่อเราชย่อในเจตำรวจตีย่อใส่รับชีต้อาแจ้งใหเตตัวรัวในตัาหนงองทนายใครนี่เนาะโอเคยนีเนอตัวรัวเนอตำรวจนี่ยชี้เคยเมื่ออีขอข้อมูลในตัวรัวเนอโอเคยว่าชาชั่วนังเราชี้เคยว่าชาวเรื่องผอเียผอเัวผู้ย่อเราชย่อ thì tụi đây tự do bây giờ chỉ khi một khó buồn đi nhiều khó đây người thích thấy sao Đào nên đây kia tao nợ nên đây kia tao nợ thì thành lên chợ múa đại thành thi và tụi nói về này tụi này nó và official này nếu muốn sáng khó thời thì một thay đua อ๋อนทีเที่ยมันหนซตัทนายอ๋อเจนหนึ่งหมู่ไทยรัตาเจนหนึ่งหมู่ตึ้มกม่่แผนที่เจยรู้งเราอยเนาะขอชิญตขอเนาเลยรู้จผอภิมรย์เนาะขอนาะจนทนายสมว่าไหนด้วยเท้าจอแผนที่เหนือยจะเราตัตุ่เืนต่เก็แต่ขอนาอย่าไปย่อเลเจตุตำรวจว่าแต่เนยต่ย่อแต่ขอนาเลยเจนทนายโยนเนาะซึ้ตาโล่เ่ยเจตัร้อยเวนตัวเนียนอีกคนรีออฟฟิเชียลนะจะละหา

ต่างในเดลกเจกูเที่มั่วความเห็นแต่ auto แต่เดียวอ้าหชาในข้อหายแต่วันนี้มั่วผ่อจีนเต้ามั่วผ่อชาใจงาผ่อมูเดจาเก๋ชาใจดอจีมั่วเดิมอนเราจีนมั่วเดิเทียจีนมั่วเดิมาผ่อเทียเจกูเที่ยวีมั่วความเห็นฟ้องอ u t นอซามูเอราายการีซามูเอราวเนาะพลัสเคิวร์พลอสคิวร์เตอร์ฟ้องตัวอยเวนเลยเนาะจะทนายจนต้องให้แต่โอเค ก็ขอแผนที่นอยอก็ขอแผนที่นอก็ยือตัวอ้วนผูยื่อรือจียอดเจตัวร้อยเวงเนี่ยแต่เยื่อผูยือตัวอ้วโอเคก็ตัวอ้วยอขอพื้นที่นออ่าก็ยิงฉีเป้าหรอกก็ยิงเป้าทีๆแต่เหยื่อเขตอำเภอเมืองเจียเขตอำเภอเวียงสาก็ยื่อตำรวจเนี่ยผู้อาเภอเวียงสานะนะเจนร้อยเวงก็กองตะหอเนาะกองตะหอเนาะโอเคยังกกองตะหัวเจนอ่ากูชี้ชวนแน่ใจแต่ขอพื้นที่นยอเวียงสาหรืออำเภอเมือง นายจะคุณน้องโอเคยังเตแร์นเราผมมั่วอีกตัวตำรวจรายงานให้เตียอ๋อตัวที่นั่นนะตัวจำเลยตัวร้วนนะนะเนื้หลอาพุ่นเดาเวียงสาลราเรอชีนมือเติรเขาเลยรู้จออำเภอเมืองเราแลมาอะนั่ชี้มั่วอ่า ยาจีม่วไปอย่ายาจีม่วในเช้าขอทนายจีนุ่งตัวเตงทนายใช้ใจเตี้ยก็ปุ๊บปัาเี่เอาตัวนอนหรือแต่เขาตัวรอจะไอ้ฉี่ตวมันเตงตัวตำรวจเตงได้เตงหรือเราพูดแบบเวียงศาลอลาะเลยจะเราพูดแดบลาอรุ่นเยจีก็ยี่คือพอพูดแบบเวียงศาลเลาะื้อเจที่รีได้ขอนอนเจี๊จะไอ้ฉีตัวร้อยเปนเวียงศาลหนือบาำนาเลยจะทนายจีนุ่งตันเตงยอจะทนายที่น้องเจอเคี่ยวร้อยเหนขอนอนซื้อให้เตี๊ยโอเคยังจีม่วงนั่งดึงอะไรงานก็ให้ chịng còn rất ok này chị thà này phải là chậm lời nha, phải nên mang thì cho hay nó rất dễ sảng còn thực tế nó ta chị chậm lời đi chị chậm lời nhưng hãy chị như à. nhưng lần hãy để cũ do giờ lao ước cũ trả cứ đáp họ tất nhiên mà thở ước mặn tây mà ước mặn không biết rõ rõ mà nhớ nó

trong lớp nó tụ, mưa âm na rồi này nó soạn tụ, phát thanh viên soạn thanh viên sống nhớ âm tưởng nghe nản chứ chỉ cho phụ nữ riêng sản, chế trong lớp nó tụ riêng sản là sản giúp phong, vậy nếu trong nó lên nó chế như vậy, nữ tuyết tia chế là phải chế ตำรวจวัตจิเจอรี่กฎหมายเดนแตอีชื่อมาชื่อเตจงเปล่านอะยงงีน้อง่ายๆว่าตำรวจพลาดแต่ชีพลาดยิ่พลาดตเทียยเต้จงเปล่าเนอขอพลาดยิตำรวจพลาดชี่ยจะลอยเยอะแก่งเต้จงเปล่าหนาะชยตำรวจพลาดซึ่งเจ็บปี๊อวัวตอุทาหัวตเสด็จเดิมนาแค่ต้ในเสด็จในใช้มาตัวเราที่รุดัว

nông cụ khít mà lợi na nông cụ khít mà là sẽ đợi trái sang chỗ tù cho rong như à. thảo, xong, xong, nha Tại tháo dù mũ ác ít kho tầm tên tao sẽ ít kho mà nhớ chủ trái còn mãi cho rong à sẽ đợi chỉ cho nó còn máy tế hiểu chỉ báo tế chỉ cho tao bực xá nha à. cho xá đó thằng này khoan cho tao bực xá còn mãi tế tháo mua tế tại tháo sự cá của khách thế ạ Ah, chè, họ té thào súc cá chuyển dòng, so, họ tay thào, lọc củ, vắt củ hạt chuyển báy ở thái bình để tế dòng ở mua bông đào, à, chè củ clip ít chúng nó sẽ đợi tàu chờ củ nó, tế dòng hạt chuyển mua cầm nắm trái mua để xí ở là củ lima đào, họ lấy thứ là củ vì thế củ mà củ chi ở ô lọ, ô lọ có lụa, củ ô lọ, khoác kia, khóc kia, củ cho nên

quá à. chỉ là ôi có thấm một lão còn là có chúng chấp là nó nó tới cầu gì là thì là cho sẽ đợi đợi cho nó, nó hai chuyện tận tay cho nó chỉ nó sau đi nó